สรุปงานประจำเดือนธันวาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอหนองแสง วันที่ 4 และ 9 ธันวาคม 2567 นางสาวแสงเทียน เอกพันธ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอหนองแสง มอบหมายคณะครูสกร.ระดับตำบล ทั้ง 4 ตำบล เข้าร่วมจัดนิทรรศการในงานทุ่งศรีเมือง ประจำปี พุทธศักราช 2567 โดยนำผลิตภัณฑ์โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมาจำหน่าย ณ สนามทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 5 ธันวาคม 2567 นางสาวแสงเทียน เอกพันธ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 ณ หอประชุมอำเภอหนองแสง และเข้าร่วมการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ประจำปีพุทธศักราช 2567 กิจกรรมหว่านเมล็ดพันธุ์ปอเทืองณ แปลงนาของนายโสพล เสาเมืองทอง เกษตรกรหมู่ที่ 7 ตำบลแสงสว่าง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี วันที่ 16 ธันวาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอหนองแสง จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านกีฬาต้านยาเสพติดสกร.ระดับอำเภอหนองแสงเกม โดยมี ดร.ธนากร หานกุล กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิด ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรี สุภักษร พรหมมูล ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี และผู้นำชุมชนทั้ง 4 ตำบล ร่วมเป็นเกียรติในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ณ สนามกีฬา โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 17 ธันวาคม 2567 นางสาวแสงเทียน เอกพันธ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยนางสาวอินทิพร ท่าน้ำเที่ยง ครูกศน.ตำบล และนางสาว อุไรรักษ์ ทับสมบัติ ครูสรช.เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร ด้านการใช้งานระบบบริหารจัดการเอกสารออนไลน์ สารบัญอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายชินกร ค้างกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรในสังกัดให้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้งานระบบบริหารจัดการเอกสารออนไลน์ สารบัญอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายสมศักดิ์ ลิ่มเกิดวิทยากร เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ณห้องประชุม ฟ้าหลวง 1 โรงแรมนภาลัย อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี วันที่ 20 ธันวาคม 2567 นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง พร้อมคณะครูบุคลากร สกร ระดับอำเภอหนองแสง อบรมกิจกรรมโครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เวลา 8 นาฬิกา ณ ห้องประชุมรุ่งอรุณ ภูฝอยลม